สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ช่างต่ายมาสรุปงานนะครับ เป็นตัว MacBook Air นะครับ ตัว เอ็ม วัน ตัวนี้ครับ โมเดล เอ สองสามสามเจ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับผม ก็อันนี้ทำการเปลี่ยนจอใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เอ่อโดนน้ำมานะครับ จอน้ำเข้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟิล์มด้านในด้วย เนื่องจากว่าเวลาน้ำเข้าจอเนี่ย มันจะเป็นคราบน้ำนะครับ อยู่ที่ฟิล์มนะครับ จอจะลาย แล้วก็มีตัว bezel โลโก้นะครับ ที่แตกมาด้วยนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยครับผม อันนี้เป็นการเปลี่ยนจอด้านในนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับจอ MacBook นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ทาง Smile IT Service ครับ ก็ยินดีครับ มีบริการรับเปลี่ยนนะครับ จอ MacBook ทุกรุ่นเลยนะครับผม สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ Smile IT Service ครับ ก็วันนี้ช่างต่ายครับ ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ